ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ ข้ามเขาลูกนี้ไปค่ะ นี่ค่ะ พามาเที่ยวเคียเม็ดนะคะ เทศกาลนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีการจัดการสวนสนุกขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือจะมีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะเพื่อนๆ สวนสนุกนะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีเสื้อผ้ากันหนาวนะคะเพื่อนๆ ของเด็กและผู้ใหญ่นะคะ ก็มีการเนี่ยค่ะชิงช้าสวรรค์นะคะ แล้วก็มีของขนมหวานนะคะขายนะคะ มีเครื่องเล่นต่างๆเข้ามานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นที่สนุกสนานของเด็กๆนะคะ เป็นที่ถูกใจวัยรุ่นมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ส่วนใหญ่จะมีแต่วัยรุ่นเท่านั้นนะคะที่เล่นผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ แต่ว่านี่ค่ะพี่แก้วก็ดื่มน้ำผลไม้นะคะนี่ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ รอบๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ดื่มน้ำผลไม้นะคะ มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตั้งเป็นบ้านขึ้นนะคะ ชั้นที่สองนะคะนี่ยืนมองรอบๆไปนะคะเพื่อนๆ อร่อยจ้าเพื่อนๆค่ะ ก็มาทักทายกันนะคะ นี่ค่ะ มีตุ๊กตาตุ๊กตานะคะ ให้เล่นเกมนะคะ ให้เหมือนเล่นสอยนะคะ สอยดาวนะ แต่ว่าสีสอยดาวอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เล่นเตะฟุตบอลนะคะเนี่ยแข่งขันกันนะคะ เพื่อนๆถึงจะได้ตุ๊กตามาครอบครองนะคะ ก็มีมีหลายอย่างค่ะปลาเป้านะคะ แล้วก็นี่ก็เล่นรถไฟไอ้รถรางเนาะรถอะไรไม่รู้ที่มันหมุนหมุนนะนี่ค่ะ มันจะหมุนแล้วนะคะเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะรถรถกับเพลงนะคะ ที่หมุนไปหมุนมาเนาะก็มีหลายอย่างค่ะ อันนี้เด็กๆเขากระโดดนะคะฮึบฮึบฮึบกันนะคะนี่ค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ นี่ก็คือเหมือนที่เห็นนี่แหละค่ะหมุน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 อันนี้ของเด็กเล็กนะคะ เด็กเล็กๆค่ะเขาชอบมากเลยสนุกสนานมากนะคะ พอคุณแม่ก็พามายืนรอกันนะคะนี่ค่ะพาเอาลูกๆมาเล่นม้าหมุนนะคะ บ้านเราก็เหมือนม้าหมุนเนาะแต่สวยนะคะเนี่ยค่ะมีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเด็กเล็กนะคะ แล้วนี่ก็คือพิราชชิปนะคะ เรือของโจรสลัดนะคะ แต่ว่าเอาแค่สนุกสนานนะคะนี่ค่ะ เป็นบ้านนะคะ นี่ก็ขนมหวานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรต่ออะไรนะคะ เยอะมาก เพื่อนๆค่ะ ก็นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ตะวันเริ่มยอแสงแล้วนะคะ ที่นี่ก็ห้าโมงก็ตะวันก็เริ่ม ยอแสงแล้วนะคะ เพื่อนๆกำลังจะตกดินนะคะ ห้าโมงเย็นเนาะไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่ต่อไปก็จะตกเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะคะ เพราะวันนี้ก็เป็น ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะเขาก็จูงเด็กเล็กแดงมาเล่นนะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นขนมหวานหรือ เป็นของกินก็ไม่รู้นะคะ มีหลายอย่างมากนะคะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆบรรยายไม่ถูกค่ะ ก็ขออนุญาตลงคลิปแค่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพิราชิปนะคะ ยังอยู่ด้วยกันนะคะ เดินสองรอบสามรอบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เหมือนเรามาเดินออกกำลังกายนะคะ แต่ว่า มีกลิ่นหอมของ อ่า ปิ้งย่าง มีกลิ่นหอมของอาอาหารนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม